สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel โหรวิศวะพารวย และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือดวงมงคลชีวิต สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้เราก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามกันมาทุกช่วงทุกช่วงทุกช่วงนะครับช่วงเวลานี้นะครับผมทำดาวดีเสียสิบประการให้ทุกท่าน เพื่อจะปูทางให้ทุกท่านนะครับ ไปตั้งชื่อ หาตัวเลขมงคล หาทิศมงคล แล้วก็ที่สำคัญคุณจะรู้ว่าเทวดา เขามาช่วยหรือมาทำลายดวงชะตาของเรา ดวงบางดวงถ้าเกิดเทวดาเขาอยู่ดี แต่เรา เอาในจุดที่ดีที่เขาอยู่ เราเอาไปทำห้องน้ำทำอะไรที่มันเหยียบย่ำเขา เขาจะโกรธเราได้นะครับ เราจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราผิดที่แล้วเราจะทุบบ้านเหรอมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะส่วนใหญ่เขาจะถือเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำห้องส้วม ในจุดที่ไม่ควรจะเป็นเทวดาอยู่ เขาก็จะทำการตั้งศาล เราจะไปร้อยเรื่องราวพวกนี้ให้กับทุกท่านนะครับ และที่สำคัญ ผมก็ฝากติดตามช่อง ดวงมงคลชีวิต ถ้าเกิดใครใฝ่เรียนใฝ่รู้ ผมเชื่อว่าทุกคนมาฟังเนี่ยชอบอยู่แล้วแหละ ลองไปศึกษาหาความรู้ ผมสอนพื้นฐานโหราศาสตร์ไว้ประมาณสิบคลิปนะครับ แล้วก็มีดวงตัวอย่างเยอะแยะมากมาย เพื่อจะเอามาประกอบ ดีเสียสิบประการ นะครับ แล้วก็มีสอนในนั้นก็มีโหราศาสตร์พื้นฐานไพ่ยิปซี แล้วก็ลูกเต๋าพยากรณ์ ส่วนช่องทางโหรวิศวะพารวยนะครับ ก็ เน้นเกี่ยวกับตัวเลข ตัวเลขมงคล ความฝัน แล้วก็ อะไรที่เกี่ยวกับลงทุนน้อย ได้กำไรงาม หรือบางครั้งเพื่อนเพื่อนดีพี่ อาจารย์ช่วย แนะนำสินค้าให้ดูให้หนูหน่อย บางครั้งเขาก็ส่งมาให้ใช้อย่างเงี้ยครับ ผมก็เอาผมขออนุญาตโปรโมทให้นะ เพราะว่า เป็นน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เงินได้ทองอยู่แล้ว แต่ว่าผมเนี่ยช่วยทุกท่านด้วยหัวใจ และที่สำคัญทุกคนจะบอกว่าอาจารย์ ทำคลิปเนี้ย ทำเพื่ออะไร ทำเยอะแยะมากมายนะ อันนี้มีคำถามมา ผมก็บอกว่าเฮ้ยชีวิตคนเรานะ ถ้าเราได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรักอ่ะมันสนุก มันเพลิน ส่วนคนจะ พูดจะอะไร ผมวางเฉยมากในเรื่องกลุ่มนี้นะครับ ผมเรียกว่าค่อนข้างจะปล่อยวางมากๆ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์บอกผมเสมอว่าลูก ฝึกเป็นผู้ให้ ให้ด้วยปัญญา เรามีปัญญาให้ปัญญา เรามีเงินให้เงิน เรามีเสื้อผ้าให้ให้เสื้อผ้า เรามีอะไรให้สิ่งนั้นที่เราไม่ลำบาก จำไว้นะครับ ที่เราไม่ลำบาก ตอนนี้ผมมี องค์ความรู้เล็กๆนะครับ ในโหราศาสตร์ผมก็มอบให้ โดยที่ผมแทบจะไม่หวังอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองมาศึกษาหาความรู้ดูวันนี้ก็มาเริ่มกันครับ สรุปนะครับสรุปเกี่ยวกับดาวดีเสียสิบประการเช่นเคยผมอาจจะอารัมภบทได้เล็กน้อยเสมอเพราะอะไร พูดบ่อยๆอะครับเหมือนอาจารย์ผมอะพูดจนผมพูดตามได้อะเพราะอะไรมันคือความเคยชินเราจะได้อ๋อทำไมเวลาโหรวิศวะพูดทำไมชอบหลับตาจริงๆผมหลับตาเพราะผมนึกถึงคำพูดของอาจารย์นี่คือเรื่องจริงเนี่ยเอ๊ะอาจารย์เขาจะร้อยเรียงอะไรต่อเนาะเราจะได้ไม่หลุด หลุดในสิ่งที่ครูบาอาจารย์น่ะแนะนำเรามานะครับเช่นตัวอย่างนี้นะ ดีเสียสิบประการนะครับมีช่องอะไรบ้าง ช่องโยกนะครับ ช่องเทวดาเทวดาเขาอยู่ไหนเทวดาอยู่เพดานอยู่พื้นอยู่ประตูอยู่ฝ้าอยู่ผนังอยู่ที่เขาเรียกว่าราชวัตรฉัตรธงอยู่ตรงไหนเราจะได้ดูแลเขาถูกที่ถูกทางถูกเวลานะครับ ดาวคู่ทำเนียบดาวส่วนสรุปเนี่ยสรุปของดีเสียสิบประการเนี่ยครับอาจจะเป็นสรุปแบบ คณิตศาสตร์บ้านๆนะครับบ้านๆไม่ใช่คณิตศาสตร์เอ่อไม่ใช่คณิตศาสตร์จ๋าคณิตศาสตร์จ๋าคืออะไร ลบลบเป็นบวกบวกลบเป็นลบ ลบบวกเป็นลบ บวกบวกเป็นบวกอันนี้คือคณิตศาสตร์จ๋า นะครับ ส่วนคณิตศาสตร์บ้านๆคืออะไร บวกลบเป็นอะไรเป็นเท่ากับเพราะอะไรเอาสือว่าบวกหนึ่งลบหนึ่งเป็นอะไร เป็นเท่ากับอะไรมันเสมอกันเอาปลามาแลกไก่นะครับเอ๊ะคือคนจะบอกว่าอะไรอาจารย์เอาปลามาแลกไก่คือหนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งอ่ะเออโดยหนึ่งหนึ่ง ลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์เนี่ยมันเป็นเท่ากับนั่นเองนะครับกับอะไรอีกอ่ะขอแนะนำนิดนึงนะ อันนี้ลบลบเป็นลบ บวกบวกเป็นบวก ลบบวกเป็นเท่ากับ บวกลบเป็นเท่ากับแบบนี้เลยนะครับคณิตศาสตร์บ้านๆเรามาเริ่มที่ดาวอาทิตย์กันครับ ดาวอาทิตย์เป็นไงบ้างบวกสีเขียวเป็นบวกนะ บวกเป็นบวก บวกเท่ากับบวกเป็นบวก บวกลบ อ่าเปลี่ยนเป็นสีนะ ลบเท่ากับเป็นอะไรเป็นเท่ากับ บวกบวกเป็นบวกบวก บวกบวกลบเป็นอะไรเป็นบวกเท่ากับเท่ากับเท่ากับ บวกเป็นบวก นะครับ อ่ะขออนุญาตลบเดี๋ยวจะได้ไม่เลอะ บวกบวกเท่ากับบวกเป็นบวก สุดท้ายดาวราหูบวกเท่ากับลบเป็นไรเป็นเท่ากับนั่นเองเนี่ยครับคือบทสรุปของ ช่องสรุปดังนั้น ถ้าเกิดเรารู้นะครับว่าเอออาจารย์ พฤหัสนะ นะครับเป็นบวก แสดงว่าลูกอะไรทายง่าย ลูกดีนั่นเองอาจารย์ดูอยากมีลูกผมอยากมีลูกมีลูกได้ไหมมีได้นั่นเองนะครับอาจารย์ผมจะเปิดธุรกิจนะ ลูกน้องผมอาจจะดีไหมเฮ้ยดีนั่นเองเนี่ยเห็นไหมครับการปูพื้นฐานดาวดีเสียสิบประการมันเป็นรากเหง้ามันเป็นแก่นแท้ของการออกคำพยากรณ์และที่สำคัญเราสามารถใช้ดาวดีเสียสี่ประการไปวิเคราะห์ดาวจร มาผนวกกับดาวเดิมว่าเอ้ยอาจารย์ชาวบ้านเชียงเมืองเขาบอกว่าดาวราหูโคจรย้ายราศีมาที่ราศีมีนนะ มันดีบ้างไม่ดีบ้างคนนี้บอกว่าตายบ้างคนนี้บอกว่า เออ แย่บ้างวุ่นวายบ้างแต่มัน วุ่นวายแบบไหนอะ ใช่ไหมครับมันคือการพิสูจน์ว่าวุ่นวายแล้วดีไหมหรือว่าวุ่นวายแล้วแย่เราจะได้เอ้ยป้องกันเฮ้ยตอนนี้นะดาวพฤหัสเขาบอกว่าดีดีเพราะเป็นดาวครูบาอาจารย์ ย้ายมาเป็นลาภะเราแต่เราไม่เคยรู้ว่าไอ้ดาวพระเราเป็นดาวเสาร์ มาเจอปุ๊บแทนที่เอ้ยลาภะมาผู้ใหญ่ให้คุณแต่ขอโทษฐานลับที่เราทำดีเสียที่ประการคือตีกัน เห็นไหมครับนี่คือเราต้องรู้ดาวเดิม ทุนกำเนิดเดิมของเรา แล้วค่อยเอาไปผนวกกับดาวจรณ ช่วงเวลานั้นเดือนนั้นปีนั้นที่เขาบอกว่าอยู่ถูกที่ไหมอยู่ถูกทางไหมอยู่ถูกเวลาไหมไม่ใช่บอกว่าเอ้ยจะเอาน้ำฝน จะขุดบ่อรับน้ำฝนแต่นี่ มันคือทะเลทรายเราจะไปขุดได้ขุดได้แต่ฝนมันจะตกท่อนไหนเราไม่รู้นะครับเพราะ เรา อยู่ผิดที่ อยู่ผิดทางอยู่ผิดเวลานี่คือข้อดีของดาวดีเสียสิบประการก็ลองศึกษาหาความรู้กันนะ ฟังเพลินๆอย่าตั้งอกตั้งใจมากแต่ฟังบ่อยๆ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  ใช้ระบบซึมซับดีสุดครับเพราะสมัยก่อนเขาเรียนกันเป็นตระกูล มีหน้าที่เรียนเรียนเรียนสมัยนี้โอ้ไหนจะลูกไหนจะผัวไหนจะเมียไหนจะพ่อไหนจะแม่ไหนจะทำมาหากินโอ้มันเยอะแยะมากมาย ดังนั้นฟังเพลินๆเชื่อผม ใช้ระบบซึมซับดีสุดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่าน ที่เป็นแรงกายเป็นแรงใจเป็นกองหนุนเป็นทั้งอะไรเยอะแยะมากมายรวมทั้งซื้อขนมนมเนยมาฝากเวลาไปสอนรวมทั้ง อาจารย์ไม่สบายเหรอส่งโยงส่งยาส่งอะไรมาให้เยอะแยะมากมายผมขอขอบคุณณที่นี้ครับขอขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ ขาดไม่ได้เลย ก็คือการขอขอบคุณน้องทีมงานทั้งสองท่านนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ